ดีครับ
ได้สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับชาวจังหวัดพังงาค่ะ
การจัดกิจกรรมครั้งที่สองกำหนดจัดขึ้นระหว่างอัตลักษณ์จังหวัดพังงา พังงาแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้โครงการส่งเสริมประชาสัมพันธ์และเชื่อมโยงตลาดสินค้าอัตลักษณ์จังหวัดพังงา เป็นโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดพังงา มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้เกี่ยวกับสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงาให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เชื่อมโยงตลาดจากแหล่งผลิตไปยังผู้บริโภค และสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการสินค้าอัตลักษณ์ กระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดพังงา
นะครับก็ นะครับได้มุ่งเน้นนะครับจะทำให้ สินค้านะครับซึ่งเป็นสินค้าอัตลักษณ์ของจังหวัดพังงานะครับสินค้า จี ไอ เป็นสิ่งบ่งชี้ในภูมิศาสตร์ของจังหวัดพังงาของเราเนี่ยนะครับที่เราได้ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับของเราก็มีอยู่ สามสี่ ชนิดนะครับที่ ดังๆก็คือ ทุเรียนสาลิกา นะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็มี ผลผลิต ออกในท้องตลาดอย่างมากมายนะครับแล้วถือว่าเป็นสินค้าที่ มีคุณภาพนะครับและอร่อยถูกใจผู้ได้ ลิ้มรสไปแล้วนะครับ อันดับสองก็คือข้าวไร่ดอกข่านะครับซึ่งก็มีอยู่ที่จังหวัดพังงาของเรานะครับและที่ขาดไม่ได้ตอนนี้ก็คือ มังคุดทิพย์ นะมังคุดทิพย์ก็ตอนนี้กำลังออกผลผลิตเหมือนกัน นะครับเป็นมังคุดที่มีความเปรี้ยวอมหวานนะครับที่อร่อยอร่อยนะครับทีนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ตามท้องตลาดนะครับแล้วก็ที่ล่าสุดนะครับก็คือปริง นะครับปริงทะเลปริงเกาะยาว